ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผม ZEARO SONICZ กันอีกแล้ว ก็ผมก็มีข่าวจะมาบอกก็คือ ตอนนี้ ทางร้านของเราได้เลิกทำ intro ไปแล้วนะครับ ใครที่มาถามหา intro นี่ก็ ผมก็จะไม่รับทำเพราะว่าผมเลิกรับทำไปแล้ว แต่จะรับทำพวกโลโก้กับแบนเนอร์ แล้วก็พวก เขาเรียกปก YouTube อะครับ เขาเรียกโปรไฟล์ YouTube อะฮะ ทำพวกแบนเนอร์แล้วก็ไอ โปรไฟล์ channel YouTube ด้วยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันหมดไอเดียแล้วนะครับ ที่จะทำแล้วก็มันเสียเวลามาก ถึงผมเห็นใจบางคนนะครับ ที่รอไปตั้ง 3 เดือนแล้วเขาไม่ได้ intro นะครับผมก็คิดว่า มันคงหมดไอเดียแล้วนะครับ แล้วก็ถ้า ต่อจากนี้นะครับ เห็นผมอัพผลงาน intro ก็อย่าตกใจนะครับนั่นเป็นผลงานที่ผมยังติดค้างยังตกค้างอยู่ โอเคนะครับ แล้วก็ถึงผมจะไม่ได้ทำ intro แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่อัพคลิปนะครับ ผมก็ยังอัพคลิปพวก speed art อะไรพวกนี้ ตลอดนะครับ โอเค ข่าวที่จะมาแจ้งก็น่าจะมีประมาณนี้ ส่วนราคาดูได้ที่หน้าเพจนะครับ แล้วก็วันนี้ผมยังไม่ได้เติมสินค้าตรง โปรไฟล์ channel ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือ ภาพโปรไฟล์ไอ้ YouTube นะครับ ผมก็เลย ผมจะทำการแก้ไขทีหลัง นะแล้วก็อีกอย่างนะครับ ระบายอย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่รับแลก ไอ้พวก ไอ้โปรโมท channel ผมนะครับ ว่าแบบเอ้ยทำแลกงานแลก เขาเรียกว่าผมของานแลกกับโปรโมทช่องพี่ให้ได้เปล่า คืออันนี้คือไม่ได้นะครับ อย่างที่ภาพปกมันบอกครับ คืองานผมมันเป็นธุรกิจครับ ไม่ใช่การกุศล นะ ก็อยากจะบ่นเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ ส่วน แล้วก็ผมก็จะ ทำไงจะไม่รู้จะพูดไงดีนะฮะ ก็ ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนผู้ชมที่ติดตาม ผลงาน intro ผมมาตลอด ซึ่งตอนนี้แต่ผมก็ไม่ได้เลิกทำถาวรนะครับ ก็ผมขอพักกับมันไปสักแป๊บหนึ่งก่อน ถ้าผมคิดว่าผมพร้อมหรือ ผมที่มีไอเดียที่จะมาทำเมื่อไหร่ ผมก็ค่อยกลับมาทำ นะฮะ ผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็ ขอกลับลาคุณผู้ชมเพียงแค่นี้กับการแถลงการครั้งนี้นะครับ โอเค